กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและท่านสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ดิฉันนางสาววิจิตา รชตะนันทิกุล อนุกรรมาธิการกิจการคนพิการ ขอนำเรียนรายละเอียดข้อเสนอต่อการปฏิรูปกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ข้อ สี่ ข้อ ห้า และข้อ หก ดังนี้ค่ะ ข้อ สี่ ควรเร่งออกพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรตามมาตรา ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งบัญญัติว่าให้องค์กรเอกชนมีสิทธิ์ได้รับการยกเว้นภาษีสำหรับเงินที่ได้รับการอุดหนุนจากกองทุนตามที่ประมวลรัษฎากรกำหนด เพื่อให้องค์กรเอกชน องค์กรภาคประชาสังคม และองค์กรด้านคนพิการที่เป็นหุ้นส่วนช่วยสนับสนุนภาครัฐในการทำงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ได้รับการยกเว้นภาษีสำหรับเงินได้จากการอุดหนุนของกองทุน ข้อ ห้า ควรส่งเสริมบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผ่านกลไกกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ควรร่วมกับกระทรวงมหาดไทย เร่งดำเนินการจัดทำระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ หรือร่างระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดการกองทุน การบริหารกองทุน การจัดการกองทุน การอนุมัติการจ่ายเงิน และการสมทบกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการส่วนท้องถิ่น เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม เพื่อให้ราชการส่วนท้องถิ่นสามารถจัดสรรงบประมาณของตนเอง ตั้งเป็นกองทุนดังกล่าวได้ ข้อ หก ควรสร้างแรงจูงใจให้นายจ้างและสถานประกอบการ สามารถปฏิบัติตามกฎหมายได้สะดวกและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายต่อหน่วยงานของรัฐที่ต้องจ้างงานคนพิการตามมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบสี่ และมาตรา สามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม อันจะส่งผลให้กองทุนสามารถจัดเก็บและบริหารกองทุนได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด โดยการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องดังนี้ วงเล็บหนึ่ง ปรับเพิ่มประสิทธิภาพสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้กับผู้ประกอบการที่ดำเนินมาตรการส่งเสริมการมีงานทำของคนพิการ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม กรณีการจ้างงานคนพิการตามมาตรา สามสิบสาม จากเดิมหักค่าใช้จ่ายได้สองเท่า ให้เพิ่มเป็นสามเท่า โดยสิทธิประโยชน์ทางภาษีตามมาตรา สามสิบสี่ และมาตรา สามสิบห้า ให้คงไว้เท่าเดิม วงเล็บสอง แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อกำหนดให้รัฐบาลต้องจ่ายเงินอุดหนุนให้กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยหักจากงบประมาณของหน่วยงานรัฐที่ไม่จ้างคนพิการ หรือหักจากงบประมาณส่วนกลางจำนวนเงินที่ต้องจ้างงานคนพิการตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อเป็นต้นแบบในการส่งเสริมการมีงานทำของคนพิการให้กับภาคเอกชน ขอบพระคุณค่ะ